ก็สวัสดี ทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้นะครับผมโค้ชเบียร์นะครับก็จะมา อธิบายนะครับอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับ ขออนุญาตสักครู่นะครับอันนี้เฟซทีมงานเนาะ อันนี้เฟซผมนะครับ โอเคนะครับขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึงนะครับว่า ภาพชัดเสียงชัดไหมนะครับก็ วันนี้นะครับจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับแผนการจ่ายรายได้แบบใหม่นะครับว่าCEO นะครับเรามีการจ่ายรายได้อย่างไรนะครับขึ้นหรือเปล่าเอ่ยนะครับโอเคนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ทีเนี้ยจะพาทุกคนมาดูว่านะครับCEO ตำแหน่ง CEO คืออะไรนะครับตำแหน่ง CEO แล้วมีแผนการจ่ายรายได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ก็สำหรับแผนการจ่ายรายได้แบบใหม่นะครับแผนการจ่ายรายได้ในตำแหน่ง CEO นะครับ ตำแหน่ง CEO เนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดปากกาไว้นิดนึงนะครับ ในตำแหน่ง CEO เนี่ย ต้องบอกว่าใครที่จะทำธุรกิจกับ Droprich นะครับคุณจะต้องมีตำแหน่ง CEO นะครับถึงคุณไม่ทำนะครับคุณซื้อชิ้นแรกนะครับคุณก็จะได้ตำแหน่ง CEO นะครับ CEO แล้วทีเนี้ย ตำแหน่ง CEO ได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเขียนให้ดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้มันไหล นะครับ วางกับโน้ตบุ๊กเนาะ นี้ก็จะมาดูนะครับว่าตำแหน่ง CEO ได้อะไรบ้างนะครับ อ๋อมันเป็นสมุดนะครับมันเป็นสมุดเนาะ ไหลไหม ไหลอยู่ดีนะครับไหลอยู่ดี หาอะไรรองก่อนนะครับต้องหาอะไรรองก่อน เอากระดาษรองก่อน เอากระดาษรองก่อนสมุดเนาะ โอเคนะครับน่าจะได้แล้วล่ะ โอเคนะครับทีนี้จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับว่า ตำแหน่ง CEO คืออะไรแล้วเราได้อะไรบ้างจากตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่ง CEO นะครับ CEO CEO นะครับตำแหน่ง CEO ใน Droprich ก็คือ คุณจะต้องซื้อสินค้าในระบบ1ชิ้นนะครับก็คือ ในระบบ1ชิ้นนะครับ1ชิ้นนะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับสิ่งที่คุณจะได้คือ อย่างแรกเลยนะครับอย่างแรกที่คุณจะได้ก็คือ1คุณจะได้ ส่วนลดสินค้า 50% ทุกชิ้นในระบบนะครับ อันนี้คือส่วนแรกที่คุณจะได้นะครับคือคุณจะได้ส่วนลดสินค้า 50% ทุกชิ้นในระบบนะครับอย่างที่2คุณจะได้ก็คือ คุณจะได้ ลิงก์ในการทำธุรกิจนะครับ สองคือคุณจะได้ลิงก์ในการทำธุรกิจ ลิงก์เป็นยังไงนะครับลิงก์เป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าระบบให้ดูนะครับว่าลิงก์เป็นยังไงเนาะ ลิงก์ในระบบนะครับลิงก์ในระบบนะครับ ต้องบอกว่าผมไลฟ์2 channel เนาะผมไลฟ์2ช่องทางก็คือ ใน มันจะมีอยู่2ช่องทางนะครับก็คือใน Facebook กับใน TikTok ด้วยนะครับมันจะมีอยู่2ช่องทางนะ ไม่ใช่ Facebook กับ YouTube นะครับผมไลฟ์ที่2ช่องทางนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับปักหมุดไว้ในนี้หรือเปล่านะครับ โอเคไม่ได้ปักหมุดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าในคอมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเข้าให้ดูนะครับว่า ลิงก์มันเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเครื่องที่ผมใช้ประจำนะมันจะเป็นเครื่องไลฟ์อยู่นะครับ มันจะเป็นเครื่องที่ไลฟ์อยู่นะครับขออนุญาตหาลิงก์แป๊บหนึ่งนะครับ ลิงก์ในระบบ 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 อยู่ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นช่อง YouTube นะครับที่ ทำกัน สร้างขึ้นมากันเนาะ โอเคนะครับ นี้ก็จะมาแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าระบบให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมส่งลิงก์เข้าในแชทเนาะ โอเคนะครับส่งลิงก์เข้าในแชทนะครับ ก็มาคลิกที่ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เข้าระบบนะครับ ขออนุญาตปิดรหัสแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เข้าระบบเรียบร้อยนะครับเข้าระบบเรียบร้อยนะครับมันก็จะมีอย่างนี้นะครับก็คือ อันนี้จะเป็นลิงก์ของคุณแม่ผมนะครับลิงก์ของคุณแม่ผมนะครับก็ นี่ก็จะเป็นช่องรายได้นะครับรายได้รวมนะครับเพิ่งเปิดนะครับอีกนี้ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์แนะนำนะครับลิงก์แนะนำก็คือคุณจะมีลิงก์เนี้ย ลิงก์ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ QR code ตรงเนี้ยนะครับคุณสามารถเอา ลิงก์กับ QR code นะครับไปส่งให้ คนที่สนใจมาทำธุรกิจกับคุณนะครับแล้ว คุณจะได้รับกำไรนะครับกำไรที่ 50% นะครับในระบบนะ อันเนี้ยก็คือ เดี๋ยวจะมาบอกว่าแผนรายได้มันได้ยังไงแล้วมันจ่ายยังไงนะครับอันนี้คือบอกก่อนว่าลิงก์มันอยู่ในนี้นะครับลิงก์มันอยู่ในนี้นะครับทุกคนที่เป็นตำแหน่ง CEO คือคุณจะมีลิงก์นะครับมีลิงก์ ทำธุรกิจนะครับก็คือลิงก์ในการขยายสาขา ขยายคนเข้ามานะครับหาผู้คนเข้ามาซื้อสินค้าในระบบของคุณนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ อันนี้ก็คือจบไปหนึ่งส่วนอันนี้จบไปหนึ่งส่วนนะครับจบไปหนึ่งส่วนเนาะ ก็คือคุณเป็น CEO คุณเป็น CEO นะครับสรุปก้อนนี้ก่อนคุณเป็น CEO นะครับ เป็น CEO ได้โดยการซื้อสินค้า1ชิ้นในระบบนะครับแล้วก็คุณจะได้ส่วนลดสินค้า 50% ทุกชิ้นในระบบนะครับ ไม่แค่นั้นนะครับคุณก็จะได้ ลิงก์ ทำธุรกิจในระบบด้วย ทีนี้มาดูช่องทางการจ่ายรายได้ของ ผู้ที่มีลิงก์ทำธุรกิจในระบบนะครับ ก็คือใคร สมมุติคุณเอาเนี้ยก็คือคุณเป็นตำแหน่ง CEO นะครับ ติดนิสัยนะครับชอบขึ้น E ก่อนนะครับ <laughs> CEO นะครับ แล้ว ขออนุญาต ขีดนะครับเขียนกลางๆดีกว่าเนาะ เป็น CEO นะครับ เป็น CEO นะครับแล้วมีคนมา อันนี้มาทำธุรกิจต่อคุณนะครับมาทำธุรกิจต่อคุณนะ ก็คนนี้ก็ซื้อสินค้า1ชิ้นเหมือนกันนะครับ1ชิ้นเป็น CEO เหมือนกันนะครับเป็น CEO เหมือนกัน CEO เหมือนกันนะครับ อันนี้รายได้ช่องทางแรกก่อนนะทุกคนอันนี้เป็น CEO นะครับช่องทางแรกก็คือคุณจะได้เฉพาะ CEO ที่อยู่ติดตัวคุณนะครับที่อยู่ติดตัวคุณเนาะ แตกออกอย่างนี้ละกันนะครับแตกออกอย่างนี้ละกัน แตกออกอย่างนี้ นะครับ นี่ก็จะมาเป็น CEO นะครับ อันนี้ก็เป็น CEO ขานี้ก็จะเป็น CEO CEO ต้องบอกอย่างนี้ครับ อันนี้เป็น CEO 1 2 3 4 5 6นะครับทุกการเกิด CEO นะครับคุณจะมีค่าคอมมิชชั่นเด้งขึ้นไปหาคุณนะครับ จากคนนี้นะครับมันก็จะเด้งมาหาคุณนะครับ ที่600บาทนะครับ คนที่2ก็จะวิ่งขึ้นมาหาคุณนะครับที่600บาทนะครับ คนที่3ก็วิ่งขึ้นมาหาคุณที่600บาทนะครับ ก็คือสินค้า1ชิ้นอะอัพ BO ตำแหน่ง CEO ซื้อสินค้า1ชิ้นอะราคามันจะอยู่ประมาณ เนาะ 1,200 กว่าบาทนะครับ 1,200 กว่าบาทนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คนนี้นะครับรายได้มันก็จะเด้งขึ้นหาคุณเหมือนกันนะครับ600 บาทนะครับ คนที่5นะครับรายได้ก็จะเด้งขึ้นมา600 บาทนะครับแล้วก็ คนที่6นะครับรายได้ก็จะเด้งขึ้นมา600 บาทนะครับอันนี้คือรายได้ช่องทางที่1นะครับเดี๋ยวโน้ตไว้ให้อันนี้ ช่องทางที่1นะครับอันนี้คือรายได้ของการเป็น CEO ช่องทางที่1นะครับช่องทางที่1นะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนพิมพ์สอบถามไว้ในไลฟ์ได้เลยนะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าCEO เนี่ย อันเนี้ยคือรายได้ช่องที่1นะครับ ส่วนรายได้ช่องที่1เนี่ยจะได้เฉพาะคนที่คุณแนะนำโดยตรงนะคนที่คุณแนะนำโดยตรงนะครับแนะนำโดยตรงก็คือ เขาสมัครต่อลิงก์คุณว่างั้นเถอะก็คือรายได้ช่องที่1มาจากการสมัครต่อลิงก์นะครับ ช่องที่1มา จากการสมัคร ต่อลิงก์คุณนะครับ L ต่อลิงก์ ของคุณนะครับ อันนี้คือรายได้ช่องที่1ที่ คุณจะได้นะครับ เข้าใจกันไหมเอ่ยนะครับเข้าใจกันไหมไม่เข้าใจถามได้นะครับไม่เข้าใจก็ พิมพ์24แล้วก็ถามไว้ในไลฟ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาย้อนให้นะครับ ส่วนทีเนี้ย รายได้ช่องที่1ถัด หมดไปแล้วนะ ทีนี้จะพาทุกคนมาดูรายได้ ช่องที่2นะครับรายได้ช่องทางที่2เอาสีส้มแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น รายได้ช่องทางที่2นะครับรายได้ช่องทางที่2นะครับ ช่องทางที่2ก็คือ รายได้ จากการซื้อซ้ำนะครับ รายได้ จากการ ซื้อสินค้า ซ้ำ ในระบบ ต้องบอกอย่างนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้รายได้จากการซื้อสินค้าซ้ำนะเราจะจ่ายที่5ชั้นลึกนะครับ5ชั้นลึก5ชั้นลึกก็คืออะไรนะครับ5ชั้นลึกก็คือสมมุติตอนนี้คุณเป็น CEO อยู่นะครับคุณเป็น CEO อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น มีคนมาสมัครต่อคุณนะครับมีคนมาสมัครต่อคุณก็เป็น CEO เหมือนกันนะครับ CEO เหมือนกัน คนที่3ก็เป็น CEO นะครับ คนที่3นะครับเป็น CEO คนที่4ก็เป็น CEO คนที่5เป็น CEO นะครับ รายได้5ชั้นลึกจ่ายยังไงนะครับทีนี้มาดูนะครับมาดู ก็คือ ตำแหน่งเดียวกันนะครับตำแหน่งเดียวกัน นะครับเขาก็จะจ่ายรายได้5ชั้นลึกนะครับ5ชั้นลึกจ่ายยังไงนะครับ5ชั้นลึกจ่ายยังไงก็คือ อันนี้เป็นตัวคุณนะต้องดอกจันไว้นิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นตัวคุณนะครับอันนี้เป็นตัวคุณ ตัวคุณ อันนี้ก็จะเป็น G1 ของคุณนะครับเป็น G1 สมมุตินะครับเป็น Gen 1 <coughs> นะครับ Gen 2นะครับ Gen 3 Gen 4นะครับแล้วก็ Gen 5นะครับอันนี้ก็จะเป็นรายได้5ชั้นลึกนะครับ5ชั้นลึกนะครับ ทีนี้รายได้5ชั้นลึกจ่ายยังไงนะครับจ่ายยังไง สมมุติว่าไอคนที่สมัครต่อคุณเนี่ยขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกา คนที่สมัครต่อคุณเนี่ย คนที่สมัครต่อคุณเนี่ย ขีดนิดนึงนะครับขีดนิดนึงมีการซื้อสินค้า1ชิ้นนะครับ1ชิ้น1ชิ้นคุณจะได้ค่าสอนงานนะครับค่าสอนงานนะครับ ค่าสอนงานเด้งขึ้นไปหาคุณเนี่ย เด้งขึ้นไปหาคุณนะครับที่30 บาทนะครับ30 บาทนะครับ เจน2นะครับมีการซื้อสินค้า1ชิ้นนะครับ รายได้มันก็จะวิ่งขึ้นหาคุณนะครับที่20 บาทนะครับ20 บาท เจน3ถึงเจน5ซื้อสินค้า1ชิ้นนะครับ1ชิ้น1ชิ้นเหมือนกันนะครับ และนี้ก็1ชิ้นนะครับ รายได้ก็จะวิ่งขึ้นหาข้างบนนะครับรายได้ก็จะวิ่งขึ้นหานะครับเจน3ก็จะวิ่งขึ้นไป เจน4ก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็เจน5ก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับ เจน3ถึงเจน5เนี่ยเราจ่ายที่10 บาทต่อ1ชิ้นนะครับ10 บาท นี่ก็10 บาทนะครับ ทุกคนพอจะเข้าใจไหม รายได้มันก็จะวิ่งหาทุกคนอย่างเงี้ยนะครับ10 บาทต่อ1ชิ้น ทีนี้ มา เอาความจริงกันเลยนะครับมาเอาความจริงกันว่า ถ้าไอ้คนที่5ซื้อนะครับไอ้คนที่5ซื้อรายได้มันจะเด้งยังไงนะครับ อันนี้เขียนใหม่นะครับขออนุญาตเขียนใหม่นะครับเป็น CEO นะครับ เป็น CEO ตัวคุณนะครับอันนี้เป็นตัวคุณนะ อันนี้เป็นตัวคุณนะครับ อันนี้เป็น CEO G1 CEO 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 G4 นะครับ แล้วก็ CEO G5 นะครับ ทีเนี้ยถ้าคนที่5นะครับ ถ้าคนที่5ซื้อสินค้า1ชิ้นนะ ไอคนเนี้ย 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 ไอข้างบนไม่ซื้อนะครับ ไอข้างบนไม่ซื้อ ไอเนี้ยซื้อสินค้า1ชิ้นนะครับ1ชิ้นนะครับ รายได้มันจะเด้งยังไง รายได้มันก็จะวิ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ รายได้จะวิ่งขึ้นมาหา G4 ก่อนนะครับ G4 นะครับที่30 บาทนะครับ ไปหา G3 นะครับ G3 ที่ นี่ G3 นะครับที่ 20 บาทนะครับวิ่งขึ้นไป G2 นะครับ G2 10 บาทนะครับ แล้วก็ วิ่งขึ้นมานี่นะครับG1 นะครับ10 บาทนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมาหาตัวเรา 10 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นการเด้งของรายได้นะครับ ก็คือ ถ้า G5 มีการซื้อนะครับ รายได้มันก็จะเด้งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ รายได้มันจะเด้งขึ้นไปอย่างนี้ถึงตัวคุณ แล้วถ้าคนนี้เป็นคนซื้อล่ะ คนนี้คนซื้อก็คนนี้จะได้เริ่มต้นที่ 30 บาทนะครับ30 20 นับขึ้นไปจนถึง 5 ขั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แผนการจ่ายรายได้นะครับของ CEO นะครับ แผนการจ่ายรายได้ของ CEO ก็จะ มีการจ่ายรายได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถ พิมพ์คำถามแล้วก็ ส่งพิมพ์คำถามไว้นะครับ ก็จะมีทีมงานนะครับ ทีมงานที่เป็นแอดมินหลักของเพจ CEO MORE ENERGY นะครับ เข้าไปตอบคุณนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจไดอะแกรม 2 อันนี้นะครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็พิมพ์คำถามไว้นะครับ เดี๋ยวโค้ชเบียร์จะมาตอบให้นะครับ โอเค หวังว่า คลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ